สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในช่วงรอบแอบมาของเรานะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยนะครับนะมาพบปะมาพูดคุยกันนะครับนะกับหน้าพระที่หลากหลายนะครับ เราไม่ดึงอยู่แล้วพี่ได้มาเล่นเลยนะครับ ไม่มีดึงไปไว้เล่นเช้านะครับ ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ เล่นเลยดีกว่านะครับ สนุกดีครับพี่นะครับ มากันทั้งวันนะครับ อยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะพี่นะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่ เฮ้ยลืมช่องทางการติดต่อนะครับ 080 898 5039 นะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อของเรา 080 898 5039 นะครับ มาเริ่มต้นให้เลยแล้วกันพี่นะครับ ไม่ต้องแปลอะไรมากมายแล้วพี่ใส่กันเลยดีกว่ากับหน้าพระหลากหลายแบบนี้นะครับพี่จ๋าลองดูหน้าพระของเรานะครับเอารังการขนาดไหนนะครับอลังการขนาดไหนไปเลยแล้วกันพี่รายการแรก สำหรับรายการแรกของเรานะครับนี่ครับพี่ องค์นี้นะพี่นะนะครับผมดูเป็นปู่บุญนะเก่าจริงพี่นะครับเก่าแล้วมีคราบทองนะนะครับพี่จ๋าเก่าและมีคราบทองด้วยนะ เห็นไหมตามซอกคราบความเก่านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สมาธิหลังจานชัดเจน เห็นไหมพี่ หลังเขาจานยันหลวงปู่บุญชัดเจนนะครับ สายวัดกลางบางแก้วโอ้โหไม่น่าพลาดนะครับไม่น่าพลาดครับพี่สายนี้นะ เอา300นะครับ เก่าจริงพี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยล่ะเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทพี่นัทนะครับ จัดองค์นี้ดีกว่านะครับนี่ได้สมเด็จเข้ามาองค์นึง องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์ใหญ่นี่อาจจะเป็นแบบเดี๋ยวผมค่อยๆส่องนะเพราะว่าหนึ่งคือพระสมเด็จในชุดนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่นะอยากจะได้ราคาจังเลยดูเนื้อดิ นะครับดูส่วนตัวผมดูเป็นบางขุนพรหมนะ ครับส่วนตัวผมดูเป็นบางขุนพรหมเลยพี่ดูคราบได้เลยนี่คือคราบกู่เขา นะครับนี่คือคราบกู่เขานะเห็นไหมดูคราบเนี่ยค่อยๆไล่ดู เห็นไหมเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ดูพี่เนี่ยบางขุนพรหมครับพี่นะครับชัดเจนมากคราบกู่แน่นๆเลยนะ สวยพี่พิมพ์สวยนะครับพระเราไม่ได้เอาสเปซสปะนะสเปซสปะเราไม่เอาอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อพระมันต้องสวยมันต้องเด็ดต้องมีมวลสารต้องมีคราบกุ แล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยคราบกูเป็นจ้ำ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 เลยพี่อ๋อคราบกูเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยพี่ เอาไป310 บาท310นะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ อันนี้เก่าจริงพระไหมพระเดิมพี่ตัดเดิมเลยเอาไป310 บาทนะแบ่งให้เลยนะครับได้มาเราแบ่งเลยพี่นะครับไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปยืดเยื้อนะครับ310 บาทนะครับ310 บาทพี่นะองค์ต่อไป ไปได้พระชัยมาองค์นึงอันนี้วัดสุทัศน์ครับพี่นะครับพี่ดูเขาถือน้ำเต้านะพระเดิมๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วล่ะพี่นะพระชัยนะดูน้ำเต้าเนี่ย น้ำเต้าของวัดสุทัศน์เห็นไหมเราสาขึ้นเลยสาคาบความเก่าคาบธรรมชาตินะครับสาคาบความเก่าและคาบธรรมชาติพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ยอันนี้เดิมๆได้เดิมๆเลยล่ะเอา300 บาทนะครับนี่ได้เดิมเลยนี่เอาไป300นะครับ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อโบยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนี่ดูง่ายมากเลยพี่นะครับหลวงพ่อโบยนะหล่อโบราณดูเนี่ย นะครับหล่อเป็นพิมพ์พ่อปานนะครับแต่เป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะอันนี้เขาเก่าเห็นไหมเขาเก่าแล้วได้เดิมแล้วพี่ได้ธรรมชาติ นะครับทั้งเก่าทั้งได้เดิมและได้ธรรมชาติพี่หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะ โอ้โหแห้งๆหิ่งๆเลยพี่นะครับพี่จ๋าแห้งๆหิ่งๆเลย เอา300 บาทนะครับผมบอกแล้วได้มาให้เลยเนี่ยพ่อโบยวัดมะนาวดูง่ายๆพี่ ดูง่ายในตาคุณเลยล่ะดูง่ายในสายตาคุณเลยล่ะพี่300 บาทนะครับ300 บาทพี่นะองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระกิ่งโอ้โหกิ่งนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานี่ฟังเสียงเนี่ย นะครับเป็นกิ่งแบบเขาเรียกว่าเป็นกิ่งแบบลอกมีลายนะพี่นะต้องใช้ว่ามีลายทั้งองค์พระเลยพี่ นะพี่ดูเขามีลายเห็นไหมนะการตอกลายแบบเก่าๆนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะไม่รู้ไม่มีความรู้เลย เกี่ยวกับพระกิ่ง นะครับผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระกิ่งเลยพี่แต่ไม่เก๊ ไงไม่เก๊แน่นอนลั่นๆด้วยพี่กิ่งอะนะครับเอา300พระกิ่งนะครับ ผิวดำนะครับเอา300 บาทนะครับเพิ่งได้มาพี่ผมจัดให้เลย300 บาท นะครับ300พี่นะครับแล้วก็องค์นี้ เหมือนลงรักครับพี่นะรักหรือคราบน้ำหมากอ่ะเอาพี่ลองดูเนื้อเนี่ยอาจจะเป็นรักน้ำเกลี้ยง นะครับรักที่ลงตะกรุดอ่ะ รักน้ำเกลี้ยงครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระวัดระฆังนะ เห็นไหมวัดระฆังนะรักน้ำเกลี้ยงครับพี่อันนี้พระดูง่ายพี่รักแท้ๆอย่างเงี้ย หายากแล้ว นะครับรักแท้ๆแบบนี้หายากแล้วพี่นะครับรักน้ำเกลี้ยง อันนี้ดูง่ายสบายตาเลยนะ เห็นไหมรักน้ำเกลี้ยงดูง่ายๆเลยพี่นะครับเผื่อท่านใดจะเอาไปใช้พุทธคุณนะเอา320สมเด็จลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ320 บาท นะครับแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับรักน้ำเกลี้ยงครับพี่นี่รักที่ลงตะกรุดอ่ะที่ลงอยู่ในเชือกตะกรุดอ่ะนี่เลยพี่รักแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ดูง่ายสบายตา320 บาทนะครับให้พี่ๆสมาชิกเลยนะครับเอา320 บาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ผิดองค์แน่นอนนะครับไม่ผิดองค์แน่นอนนะครับ320 บาทนะครับ320นะพี่นะองค์ต่อไป องค์ต่อไปของเรานะครับ จัดเป็นลิงที่พี่นะครับอันนี้เป็นลิงจานล้อมรอบเลยนะดูเนี่ยได้มาเดิมเลยพี่ดูจานเนี่ย อาจจะเป็นหลวงพ่อแบบยุคหลังๆหรือเปล่าพี่นะครับอาจจะเป็นเกจิวัดอะไรนี่เขาเรียกแล้วนะครับวัดสารากุลนะอาจจะเป็นรุ่นหลังๆหรือเปล่าหลวงพ่อกุหลาบหลวงพ่ออะไรอย่างงี้เปล่าพี่นะครับแต่จานแต่ยังไงก็ไม่เก๋อยู่แล้วพี่นะครับจานล้อมรอบเลยอาจจะเป็นไม้รักนะครับพี่ดูไม้นะเป็นไม้รักนะครับไม้เบาหวิวเลยนะเบาหวิวไหวแหววเลยนี่มีรอยจานด้วยพี่ นะครับเอา300พี่ลิงแกะนะศิลปะชาวบ้านพี่มีรอยจานล้อมรอบนะครับผมเอา300 บาทนะครับอันนี้คือเครื่องรางนะ300พี่เบาๆนะครับพี่จ๋า300แบบเบาๆครับพี่นะครับแล้วก็เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ศรี นะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ศรีดำเดิมๆเลยพี่ดำสวยดำเก่าครับพี่นะหลวงปู่ศรีเหรียญขวัญถุงนะครับขวัญถุงหลวงปู่ศรีครับพี่นี่ดูความคมเนี่ยปี18เนี่ย คมกริบนี่ครับพี่จ๋านี่คมกริบนะครับหลวงปู่ศรีนะครับปู่ศรีเอา300เฮ้ยราคานี่เฮ้ยนะครับปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค300 บาทนะครับ300 บาทไปต่อพี่ นะครับไปเจอนี่มาพี่เขาเรียกว่าอะไรสมเด็จหนาๆแต่เนื้อตุ๊บตับนะพี่ดูเนื้อเนี่ย พี่ดูโซนเนื้อดูความเก่าเนี่ยดูก่อนพี่นะไม่ใช่พระทั่วไปนะครับทั่วไปเนื้อสัวๆไม่เอานะครับเนื้อมันต้องมีความเก่ามีค่าแป้งมีความแน่นและมีมวลสาร นะครับมันต้องมีทุกครบทุกองค์ประกอบครับพี่นะครับพี่จ๋ามันต้องมีครบทุกองค์ประกอบพิมพ์ต้องได้ด้วยพิมพ์ต้องลึกนะครับพิมพ์ต้องลึกพิมพ์ต้องได้ นะครับถ้าพิมพ์ไม่ได้ไม่เอาแน่นอน นะครับพี่จ๋าเนี่ยถ้าพิมพ์ไม่ได้ไม่เอาแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้นะเก่าพี่นะครับแล้วดูเนี่ย หนาปึ๊กนะครับโอ้โหหนาปึ๊กเนี่ย นะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ยเป็นไงในดูคาบเนี่ย นะครับหนาแบบเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะขออนุญาตเรียกว่าชิ้นฟักแล้วกันแต่พิมพ์สวยเห็นไหมพิมพ์ปึ๊กเลยนะครับไม่ใช่แบบโอ้พระแบบทั่วๆไปจ้ะพี่นะครับไม่ใช่พระทั่วๆไปจ้ะพี่เอางี้แล้วกัน350 บาท นะครับชิ้นฟักนะเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้เลยพี่เอา350นะครับเก่าจริงครับพี่นะครับ350 บาทนะครับ350นะครับไปกันต่อ นะครับนะไปต่อไม่รอแล้วนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับนี่อุ้มบาทสุโขทัยนะครับ โอ้โหพี่พระอย่างเก่าอ่ะนะองค์นี้ดูเนื้อเนี่ยนะเพิ่งได้มาพี่ดูฟอร์มเนี่ยนะครับพี่ดูฟอร์มพระนี่ตะกั่วสีแดงนี่แดงเดิมๆแดงจ๋าๆเลยเนี่ยนี่ภาพดูง่ายได้เดิมเลยล่ะ เนี่ยพระฟอร์มพระแบบนี้พี่ไม่ต้องไปหาแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วพี่ดูดิอันนี้คือเนื้อตะกั่วสีแดงจริงๆ เห็นไหมนี่คือตะกั่วสีแดงจริงๆเลยนะครับจริงจ๋าๆเลยพี่นะครับไม่อยากไปเคลือบไม่อยากไปทำอะไรนะ พระเขาเก่าจริง สนิมแดงจริงๆนี่คือสนิมแดงก็พี่เป็นพระอุ้มบาทนะครับไม่ใช่พระล่วงเปิดไม่ใช่พระเปิดโลกไม่ใช่พระล่วงนะพระอุ้มบาทเนื้อตะกั่วสนิมแดง พระอันนี้ชัดเจนมากเอา300 บาทนะครับนี่สนิมแดงนะนับอุ้มบาท300 บาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้อันนี้เนี่ยจี๊ดจริงนะครับจี๊ดจริงตัวจริงครับพี่เอาไป300 บาทนะครับแบ่งให้พี่ได้ไหมชุดรอบเย็นนะแล้วก็ได้องค์นี้มาครับพี่นะครับองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อสำริดครับพี่เขาเรียกว่าณหัวเข่ายันยุ่งนะครับพี่จ๋านี่เขาเรียกว่าณหัวเข่ายันยุ่งนี่ดูเนื้อเนี่ยณหัวเข่าครับพี่เนื้อสำริดนะครับยันยุ่งโอ้เป็นไงพี่นะครับเป็นไงพี่ณหัวเข่ายันยุ่งเนื้อสำริดนะ300นะครับเบาๆไปเบาๆไปพี่300 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับพี่จ๋ารายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นโอ้โหบางขุนพรหมครับพี่ดูความเก่าเขานี่ดูด้านหลังเนี่ยอาจจะแบบมีรอยกระเทาะแต่แบบเขาเรียกอะไรเก่าได้ใจเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนี่คือบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์อกคุดครับพี่ นะครับพี่จ๋านี่เป็นพิมพ์อกคุดบางขุนพรหมนะพี่นะนะครับโอ้โหได้เดิมเลยพี่นะครับได้เดิมได้เก่าเลยนะครับอกคุดดูง่ายๆสบายตาแบบนี้ครับพี่นะครับสำหรับบางขุนพรหมนะพี่นะพิมพ์อกคุดโอ้โหมวลสารแบบเดิมมากพี่ดูเนี่ยเจาะลึกไปถึงมวลสารด้านในเนื้อพระอย่างชัดเจน นะครับพี่จ๋าดูดิเจาะลึกลงไปในเนื้อหามวลสารพระอย่างชัดเจนครับพี่ แล้วแบบนี้พี่จะพลาดเหรอใช่ไหมแล้วแบบนี้พี่จะพลาดเหรอนะครับไม่พลาดแน่นอนล่ะนะครับเอา499นะครับโอ้คุดครับพี่บางขุนพรหมนะ ไม่มีอีกแล้วนะพี่499 บาท นะครับสำหรับบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์อกคุดนะเอา499นะครับ ราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยาครับพี่499นะครับ499ราคาเบาๆครับพี่นะครับนะสำหรับองค์ต่อไป นะองค์ต่อไปเป็นองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่พระรอดเนื้อว่าน97นะครับหลวงปู่ทวดในพี่ดานับพระรอดเนื้อว่าน97นะครับเห็นไหม เนื้อว่าน97ครับพี่พิมพ์พระรอด นะครับโอ้โหอย่างเก่าอ่ะนับอย่างเอางี้ว่าอย่างเดิมเลยดีกว่าอย่างเดิมเลยดีกว่าพี่นะครับเนื้อว่าน97นะพิมพ์พระรอด ผมบอกแล้วว่าความเป็นธรรมชาติของเขาความเดิมความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่สุดยอดแล้วล่ะนะครับไม่มีอีกแล้วนะเอาไป300พี่นะครับถือว่าแบ่งปันกันไปครับพี่นะครับในชุดรอบเย็นนะองค์นี้ครับพี่นี่คือบางขุนพรหมครับพี่กรุแบบคาบกุแน่นๆเลยพี่คาบกุดูง่ายมากนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย แน่นๆเห็นไหมคาบกุ นี่ดูเนี่ยเป็นไขกระเบนเลยเนี่ย เห็นไหมพี่เป็นไขกระเบนเลยนะ โอ้โหสุดๆ เห็นไหม เดิมๆสุดๆนี่พี่ดูคาบกุด้านหลังเนี่ยเป็นแผ่นๆเลยพี่เป็นคาบๆเลยนะ เห็นไหมเป็นแผ่นๆเป็นคาบๆเลยนะ <coughs> นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับพี่แนวพี่หยานี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับกรุแบบเป็นแค่ไขเลยนะ เป็นแผ่นๆเลยนะเอาแบบราคาแบบได้แบ่งปันเลยพี่นะแบบราคาได้แบ่งปันเลยนะ499นะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่บางขุนพรหมนะใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับใครไวใครได้ครับพี่อยู่ที่ความไววะล่ะมาแบ่งปันให้ครับพี่เอา499 บาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่499นะครับ499 บาทครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นเสือครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสายหลวงพ่อเรือนนะพี่นะครับดูเนี่ย โหยังเก่าพี่เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย นะครับดูความเก่าแล้วกันนะครับพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับวัดคลองด่าน น่าจะเป็นหลวงพ่อเรือนพี่ นะพ่อเรือนคลองด่าน อู้ดูเสือดิ เก่าไหมเก่าจนเป็นใยเลยด้านล่างนะ ครับหลวงพ่อเรือนนะ เผื่อท่านใดแบบเฮ้ยกำลังมองหาเสืออยู่พี่เก่าจริงนะครับเสือหลวงพ่อเรือน เอา499นะครับแบ่งให้เลยพี่นี่ ดูดิฉ่ำมากนะครับพระเขาแขวนมาไงพี่เอา499นะครับเสือหลวงพ่อเรือนนะ ราคาได้แบ่งนะราคาได้แบ่งครับพี่นะครับ499นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับพี่จ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดสมเด็จระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับพี่จ๋าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้วัดระฆังดูโซนเนื้อได้เลยพี่ นี่คือโซนเนื้อวัดระฆังนะครับ องค์นี้มีร่องรอยการลงชาติไว้นะ พี่ลองดูนะ ตามซอกพี่จะเห็นคราบแดงๆ เนี่ย ตามซอกตามพื้นพี่จะเห็นคราบแดงๆเลยพี่ นี่คือคราบชาติพี่นะที่เขาลอกออกไม่หมดนะครับนะมันจะติดตามซอกลึกอยู่แล้วนะครับนะว่าเขาจะติดตามซอกลึกอยู่แล้วพี่นี่เห็นไหมคราบน้ำเขาเรียกคราบปูนเห็นไหมคราบปูนการเซ็ตตัวเนื้อนะครับ ตามซอกลึกพี่เห็นร่องรอยแดงๆอยู่เห็นไหมยังไงก็ไม่หมดนะครับแล้วพระสวยพี่ฟอร์มพระองค์นี้นะ พระองค์นี้นะครับเจ้าของมือแรกซื้อมาแรงนะครับ แรงด้วย แรงมากๆด้วยนะครับแต่เนื้อพระก็สวยพี่เนื้อพระชัดเจน ด้านหลังอ่ะพี่ลองไปดูนะเขาเรียกว่าเนื้อเน่า นี่มันเนื้อจะเป็นไตๆเนื้อจะเป็นไตๆใสๆมีเม็ดมวลสารเลยล่ะเขาเรียกว่าเนื้อเน่า นี่โซนเนื้อนี่คือโซนเนื้อวัดระฆังครับพี่ ไปเปิดดูได้เลยพี่นะครับนะไปเปิดได้เลยพี่นี่เศษไม้เศษก้านธูปเนี่ยโอ้นี้ชัดเจนมากเลยพี่นะครับอยากจะได้หลักพันยังเลยนะพี่จ๋าองค์นี้นะอยากจะได้หลักพันหนึ่งเลยขอเลขมงคลแล้วกันพี่ไม่ไปไหนเอาไว้ศึกษาต่อแล้วกันนะ องค์นี้นะถ้าไม่ไปไหนนะขอไว้ศึกษาต่อแล้วกันพี่เอา999นะครับเลขมงคลครับพี่นะครับ ในองค์สุดท้ายของเรานะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่โอ้ดูอย่างสวยเลยพี่เอ้ยนี่ครับนะนี่ครับจี๊ดจริงดูเนื้อเนี่ย999นะครับในชุดสุดท้ายของเราในองค์นี้นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ